สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องเมย่า Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยววัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ อยู่อำเภอแม่สรวยนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้คือเราเดินเข้าประตูมาแล้วนะคะทุกคน เราไปชมบรรยากาศข้างในภายในวัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในลานวัดกันนะคะทุกคน มีต้นไม้ร่มรื่นเยอะเลยค่ะทุกคน เย็นสบายดีหน้าวัดใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ มีต้นไม้ให้คน เอ่อ พักรอญาติๆที่ยังไม่ลงมาจากข้างบนนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ ทุกคนสูงเหมือนกันนะคะ มีหอสกายวอล์กด้วย ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะมากับลูกๆหลานๆญาติๆนะคะ ทุกคนเด็กๆนะคะ วิ่งเล่นกันใหญ่เลย สนุกสนานกันเลยนะคะ ทุกคน เหมือนจับปูใส่กระด้งกันเลยค่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนวิหารนู่นนะคะ ทุกคน
เรามาวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ วันนี้เรามาขึ้นวัดนะคะ สวยงามมากนะคะ เรามาครั้งแรกนะคะทุกคน มากับลูกกับหลานนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นบันไดไปข้างบนนู่นมีพญานาคนะนะคะ ตีระฆังมีท้องฟ้าด้วยนี่ทุกคนขึ้นมาข้างบนเลย บรรดาญาติญาติต้นกล้า โอ้เก่งจังเลย ต้นกล้าเก่งจังเลย ตึกว่านี่หน้าวัดเนาะอันนี้วัดนะทุกคน สวยงามมากเลย ใช่
อันนี้คือส่วนตัวของพระวิหารวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปดูข้างในกันนะคะ
กราบพระเร็วๆ มีสวนดอกบัวด้วย เราจะขึ้นไปไหว้พระกัน นี่นะทุกคน เสร็จ จะเป็นรอบอุโบสถ ภายในวิหาร
เราขอพรไหว้พระเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้างๆพระวิหารกันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ คือศิลปะ ล้านนา หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนไปทางพวก ล้านนานะคะทุกคน นี่คือข้างๆนะคะ อันนี้ข้างล่างก็จะเป็น
นี่ก็จะเป็นสวนธรรมชาติ
ป่าหิมพานต์นะคะ ทุกคน ร่มเย็นแล้วก็มีน้ำตกนะคะ
เป็นน้ำตกข้างล่าง
เหมือนป่าหิมพานต์นะคะ จำลอง เหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูป่าหิมพานต์กันนะคะ
เป็นวัด
ตอนนี้เราดูบรรยากาศข้างโบสถ์นะคะ
ใหญ่มากเลย นั่นก็จะเป็นข้างฝาผนัง
ว่ามีศิลปะ สมัย น่าจะเป็นเหมือนสมัยสุโขทัยไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าศิลปะลายไหนนะคะ ถ้าใครรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์หรือว่าบอกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์หรือว่าลายไทยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ศิลปะวิจิตรศิลป์สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ข้างหลังนี้ก็จะมีการก่อสร้างอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคน น่าจะเป็นอุโบสถนะคะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้เดินไปดูเนาะ มัน มันกว้างมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เรายังเดินไม่รอบเลยนะคะ เอาแค่บริเวณด้านหน้าก็พอแล้วนะคะ
นี่ก็จะเป็น
ใครที่เดินรอบๆก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากชมได้นะคะทุกคน เราจะเดินลงไปข้างล่าง
เราก็จะลงไป
ไปดูสวนป่าหิมพานต์กันดีกว่านะคะ
แพ ก็จะเป็นหอดู นี่ทางลงค่ะ สระบัว
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าป่าหิมพานต์กันนะคะ
เข้าสวนป่าหิมพานต์
ว่าในป่านี้ร่มรื่นหรือเย็นดีไหมนะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาด่านแรกนะคะ เจอต้นไม้นะคะ ต้นร้อยปีพันปีนะคะ เราจะเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน ดูนี่มีควันออกด้วย ดูสิ มีอะไรให้น่าค้นหาไหมเอ่ย ว้าว สวยจังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆภายในสวนป่าหิมพานต์กันนะทุกคน อันนี้คือต้นไม้จริงทั้งหมดนะคะทุกคน ก็ดอกกล้วยไม้จริง ต้นเฟิร์นจริง ของจริงทุกอย่างค่ะที่เป็นต้นไม้นะคะ ไม่มีของปลอมนะคะ
อืม
อ่ะไม่พรไป
ความเป็นป่าหิมพานต์นะทุกคนดูนี่ ร่มรื่นเย็นดี ดอกกล้วยไม้จริงนะทุกคน กล้วยไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกกล้วยไม้ปลอมนะ ร่มรื่นดี นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นป่า ลมเย็นดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่คือโซนด้านล่างของ ของสกายวอล์กนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสกายวอล์กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขา อ่า ปฏิบัติธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคน เป็นลานโล่งๆนะคะ มีเก้าองเก้าอี้น่าจะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลูกชายไต่สกายวอล์กกันนะคะ
ยืนอยู่ตรงนั้นเต้ออกไปยืนตรงนั้นเร็วเร็ว เร็วเร็ว นี่มายืนกับพ่อเนี่ยมาเนี่ยมา มา ไปไปงั้นเดี๋ยวพ่อวางลงไป อ้าวมีคนกลัวแล้วหนึ่งคน ไหนบอกไม่กลัว อะไรเนี่ย ไม่เฟี้ยวเลย เห็นว่าน้ำมันไม่เห็นกลัวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เฟี้ยวอ่ะไปเตอร์ไป ไปเตอร์ไป เตอร์ไปเฟี้ยว เร็ว เนี่ยนะเห็นว่าน้ำมันไปแล้วนะ เนี่ย ยังเฟี้ยวอ่ะ เตอร์มา เตอร์มาเร็ว
เรานั่งรอ
เราได้ลงมาแล้วนะคะ นั่งรออยู่ด้านล่างที่เดิมที่เราขึ้นมานะคะทุกคน นั่งรอไปสักพักใหญ่ๆนะคะ ก็รอญาติพี่น้องกลับบ้านกันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ ให้มาได้เลยนะคะ สวยมาก อย่างว่าสวยมากนะคะทุกคน อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ อำเภอแม่สรวยนะคะ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ